สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ ฝนตกอีกแล้วนะคะออกนอกบ้านไม่ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ดอกมาการเร็ตกำลังบานเกือบทุกต้นนะคะสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะนอกบ้านตอนนี้ 10:30 นะคะ 10:30 ที่ญี่ปุ่นค่ะ ฝนตกอีกแล้วแดด1วันตก2วันประมาณนี้นะคะ แม่จะเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วมั้งคะเนี่ย ก็เริ่มดอกใหญ่ๆกันมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาการเร็ตสีชมพูอันนั้นชอบจริงๆเลยกำลังงามเลยค่ะ ต้นไหนที่สวยก็ยกออกมาโชว์แล้วนะคะ กุหลาบก็กำลังบานมี 2-3 ต้นที่บาน อยากออกนอกบ้านจังเลย <laughs> แต่ฝนตก ฝนตกค่ะวันนี้ สวัสดีวันหยุดนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านค่ะ วันนี้อยากจะออกไปเด็ด ต้นโอลิเบียจังเลยค่ะเนี่ยไม่ได้โชว์หลายวันแล้วโอลิเบียโรสนะคะ เดวิดออสตินดูสิคะเนี่ย เป็นสีชมพูมาแล้วนะคะ แย้มแย้มสีมาให้เห็นบ้างแล้วเป็นสีชมพู <coughs> โอลิเบียโรสแนะนำให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ กิ่งตาบอดยังไม่ได้เด็ด เลยนะคะต้นเนี้ยยังเลยค่ะเนี่ยเยอะเยอะเหมือนกันค่ะเนี่ย เยอะมากเลย อันนี้ในบ้านนะคะยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ รอฝน ตกเนี่ยเด็ดทิ้งค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งตาบอดเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ยกิ่งที่ไม่ดอกนั่นแหละค่ะเนี่ย มีอยู่ 3-4 ยอดใบเนี่ยแหละค่ะเนี่ยแตกมาแล้วก็ จะสั้นๆหายไปเนี่ย3ก้าน4ก้านแล้วยอดของมันก็จะหายไปนะคะเนี่ยแหละค่ะกิ่งตาบอดปีนี้เยอะมากค่ะ มันก็เป็นได้หลายสาเหตุนะคะดินฟ้าอากาศอย่างเงี้ยบางทีหนาวบางทีร้อนบางทีแดดบางทีฝนเนี่ยไม่ใช่หน้าฝนก็ฝนตก ช่วงหน้าหนาวบางทีก็ร้อนขึ้นมาวันสองวันอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่อากาศ นะคะหลายอย่างผสมกันค่ะไม่ใช่สาเหตุเดียวนะคะ หลายอย่าง ปีนี้ถือว่าไม่ดกนะคะใช้คำว่าไม่ดก เปิดหน้าต่างมาก็จะเจอเลยนะคะเนี่ยดูขอบหน้าต่าง โอลิเบีย หนูไม่ได้ใส่ถุงมือมา เด็ดแล้วก็เจ็บมือก็เลยไม่เด็ด เนี่ยก็จะใส่ถุงมือมาเด็ด อยู่ในบ้านก็นั่งเด็ดได้นะคะเด็ดออกบ้างค่ะไม่ถึงถ้า เสียดายใบมันไม่เด็ดหมดก็ไม่เป็นไรอะสักครึ่งนึงก็ยังดีค่ะ <coughs> ข้างในก็มีนะคะดอก ก็มี นี่ก็เป็นนอกหน้าต่างอีกมุมหนึ่งนะคะนี่ค่ะ โซนนี้เป็นกุหลาบเลื้อย มองได้หลายโซนค่ะ มุมนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ส่วนในกระถางนั่นก็เป็นต้นไม้ที่ไม่แข็งแรง ส่วนมากเป็นมาการเร็ตนะคะ เมื่อคืนยกออกไปตั้งข้างนอกแล้ว 3-4 ต้น ต้นไหนสวยแข็งแรงสวยงามก็ยกออกไปโชว์ค่ะ อันไหนยังไม่สวยก็เอาไว้ในบ้านก่อน เอาไว้ฝั่งลานจอดรถก่อน โซนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันหยุดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันหยุดฝนก็ตกกลางร่มออกมานอกบ้านอีกแล้วนะคะ อยากจะโชว์กุหลาบค่ะ โซนนี้นะคะ ก็สวยงามหลายต้นค่ะ นี่ค่ะ Olivia Rose แล้วก็อับราฮัมดับบี้ แล้วก็กุหลาบเลื้อยสีเหลือง <coughs> ขอโทษค่ะ รู้สึกเจ็บคอ ดอกมาแล้วนะคะ ดอกมาใหญ่ๆ แย้มสีแล้ว เมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่ข้างในบ้าน ตอนนี้ออกมานอกบ้านแล้ว เริ่มเป็นสีเป็นสันให้แล้วนะคะ Olivia Rose ค่ะ นี่ค่ะ ดอกมากันเยอะๆ งามๆเลยค่ะ ตอนนี้ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่ประมาณนิ้วโป้งแล้วล่ะค่ะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่ากิ่งกระโดงนี่ เอ้ยไม่ใช่กิ่งกระโดง กิ่งตาบอดค่ะ กิ่งกระโดงยังไม่มีนะคะ ส่องอยู่ค่ะ ทุกวันค่ะ ยังไม่เห็นอะไร ใบก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ไม่เป็นไรธรรมชาติค่ะ เพราะไม่ได้ <coughs> ให้วิตามินหรือยาดีอะไรมากมาย ก็ปกติธรรมดานั่นแหละค่ะ เนี่ยโคนต้น แต่กิ่งดีอยู่นะคะ ต้นนี้นะ ถึงจะไม่ได้กิ่งกระโดงจากโคนต้นก็ยังได้กิ่งใหม่ๆ แถวๆนี้แหละค่ะ อันนี้คือกิ่งใหม่นะคะ ยาวขึ้นไปข้างบนเลยล่ะค่ะ เนี่ยกิ่งตาบอดก็เยอะนะคะ เนี่ยกิ่งตาบอดกิ่งที่ไม่ดอกนั่นแหละค่ะเนี่ย ก็จะเด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งค่ะ อันไหนที่มันไม่ดอกนะ เนี่ย ดูใบอู้ฟู่มากเลยนะคะ เนี่ย ส่วนมากก็ไม่ดอกทั้งนั้นละค่ะเนี่ย เนี่ยเด็ดทิ้งนะคะ เผื่อตาใหม่มันจะได้แตกขึ้นมา แดดจะได้ส่องได้ดีค่ะ ลมก็จะได้พัดผ่านได้ดีนะคะ เนี่ยตัวแถวโคนต้นนี้ก็มีก็เด็ดทิ้งนะคะ ตาใหม่จะได้แตกขึ้นมานะเวลาเด็ดก็ต้องระวังด้วยนะคะ เผื่อไปโดนตาที่มันดีๆเสียดาย ทิ้งค่ะ นี่ทิ้งเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างในนี่ก็มีค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แตกมา 3-4 ใบยอดก็จะหายไปนะคะเนี่ย ยอดจะหายไปแบบนี้ หนูคิดว่าน่าจะเข้าใจกันเพราะว่า หลายบ้านคงพอรู้แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามองเห็นบางคนอาจจะรู้แต่ว่าไม่เคยเด็ด รู้ว่ามันคือกิ่งที่ไม่ดอกกิ่งที่ไม่แข็งแรงแต่ไม่กล้าเด็ด เพราะคิดว่ามันยังจะโตยังจะงามยังจะดอกให้อีกนะคะก็เลยเก็บมันไว้ ส่วนมากจะคิดว่าอย่างนั้นนะคะแต่มันไม่โตหรอกค่ะเนี่ยมันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละแล้วมันก็ไม่ติดดอกนะคะ ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เด็ดทิ้งไปเนี่ยให้มันบางๆลงมาหน่อย นะไม่ต้องกลัวค่ะใบมันมีประโยชน์ก็จริงแต่ว่าเนี่ยนิดนึงมันก็เหลือเยอะอยู่แล้วเนี่ย ว่าจะใส่ปุ๋ยนะคะเนี่ย เลยวันใส่ปุ๋ยมาหลายวันแล้วเนี่ยตอนแรกจะใส่ช่วงวันที่20คิดไว้นะคะเนี่ยฝนตกทุกวันเลยก็เลยใส่ไม่ได้เพราะว่าถ้าฝนตกเยอะเนี่ยมันก็จะไหลไปกับน้ำฝนนะคะ แทนที่มันจะให้กุหลาบค่อยๆกินไปก็จะหายไป ฝนตกบ่อยๆก็อย่าใส่ปุ๋ยนะคะเสียดายค่ะเก็บไว้ก่อน อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น่าจะตกเกือบทุกวันแล้วค่ะก็คงไม่ได้ใส่อีกต้องเลื่อนไปอีกนะคะ ส่วนมากที่บ้านหนูใส่ปุ๋ยเม็ดค่ะ เพราะว่ามันสบายเราแค่โรยๆบนต้นมัน <coughs> ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยน้ำนะคะแต่ก็จะใส่ปุ๋ยน้ำอยู่ค่ะโซนนี้จะใส่ปุ๋ยน้ำนะคะ จะลองดูว่าระหว่างใส่ปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดเนี่ยอะไรมันจะดีงามกว่ากันนะคะ ก็ลองดูว่าจะทำดู เนี่ยจดใส่ปฏิทินมาแล้วนะคะว่ากำหนด ใส่ปุ๋ยวันที่20ถึง24นะคะจดไว้ จริงๆไม่จดก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะใช้กลางเดือนของเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะ กุมภาใช่ไหมคะใส่ไปรอบแรก กุมภากลางเดือน ก็2เดือนครั้งหนึ่งค่ะไม่ได้ใส่บ่อยนะคะ2เดือนครั้ง <coughs> ครบกำหนดก็ช่วงนี้แหละค่ะ แต่ฝนตกบ่อยเหลือเกินค่ะก็เลยต้องเลื่อนไปอีกนะคะ ใส่แล้วมันก็จะ ฝนตกมันจะชะล้างมันจะหายไปเสียดาย ก็เลยไม่ได้ใส่อันนี้เด็ดกิ่งตาบอดนะคะที่เด็ดๆอยู่เนี่ย เป็นกำมือเลยค่ะ เนี่ยออกนอกบ้านไม่ได้เมื่อกี้ก็เดินวนไปวนมาอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง ช่วงนี้โอ้โหมาการ์เร็ตบ้านหนูกำลังสวยเลยนะคะมาการ์เร็ตเยอะค่ะ ทั้งในกระถางและลงดินดูสิคะกำมือใหญ่ๆเลยเนี่ย <coughs> กางร่มไปด้วย จริงๆเยอะนะคะก็เด็ดออกให้มันบางๆหน่อยเนี่ยแหละค่ะ ปลูกปี 2019 นะคะอันนี้ปลูกพร้อมกันกับ อับราฮัมดับบี้ค่ะซื้อมาวันเดียวกันปีเดียวกันตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยย้ายนะคะ ปี 2019 ก็น่าจะ 4 ปีกว่าหรือเปล่า คิดว่านะคะ ซุ้มตอนแรกใส่ให้ 160 เซน ตอนนี้ปีนี้แหละค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะ่ะเปลี่ยนซุ้มให้เป็น 2 เมตรนะคะ อันนี้ก็ 2 เมตรค่ะ เอาของที่มีในบ้านนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าปีนี้แตกกิ่งกระโดงมาเยอะๆ ก็คงจะดี ก็จะตัดกิ่งเก่าที่ 2-3 ปีทิ้ง ก็จะเอาแต่กิ่งใหม่ไว้นะคะ <coughs> กิ่งใหม่นี่จะออกดอกที่สวยงามให้เราและดอกดกนะคะ ส่วนกิ่งเก่าที่ 3 ปี 4 ปีแล้วเนี่ย ถ้ามันมีกิ่งใหม่เยอะเนี่ยเราก็ตัดกิ่งเก่าทิ้งนะคะ อันนี้คือแนะนำ อันนี้ Olivia Rose ค่ะ สวยดอกดกและดอกอยู่ทนนะคะ บานแบบอยู่ทนนานมากกว่าจะร่วงนะคะ ต้นนี้แนะนำเลยค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ นึกว่ามันเป็นกุหลาบพุ่มไม่ใช่เหรอ มันเลื้อยแบบนี้ได้เหรอ มันเป็นกึ่งเลื้อยนะคะ ไม่ใช่เลื้อยแบบ 3-4 เมตร 5 เมตรอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เป็นกึ่งเลื้อย เราตัดมันเป็นพุ่มธรรมดาก็ได้ แต่ถ้ามันกิ่งใหญ่กิ่งยาวมาเราก็ทำมันเป็นแบบนี้ค่ะ ให้มันเลื้อยได้ อันนี้คือเรียกว่ากึ่งเลื้อยนะคะ นะลองเรียนรู้กุหลาบก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบไหน จะเลี้ยงง่ายและดอกดกค่ะ มีกุหลาบเลื้อย กึ่งเลื้อย แล้วก็กุหลาบทรงพุ่มธรรมดานะคะ เนี่ยมี3อย่างนี้ เนี่ย ตาบอดทั้งนั้นแหละค่ะนี่ พอมาถึงยอดก็จะยอดหายไป กุดหายไปนะคะ เนี่ยพอเราเด็ดมันก็บางๆลงเห็นไหมคะ ไม่อู้ฟู่เหมือนตอนแรกแล้ว <laughs> ก็ดีค่ะ ลมจะได้พัดผ่านได้ดี ก็จะเหลือไว้แต่กิ่งที่มันดอกนะคะ อ่ะ เนี่ย นี่ก็ใสขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ย ดอกใหญ่ใสขึ้นมาแล้วนี่ ถึงไม่ดกก็ไม่เป็นไร ดอกใหญ่สวยหอมนะคะ นี่ค่ะ อับราฮัมดับบี้ค่ะ แล้วหันมาดูต้นที่กำลังดอกอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากโชว์หลายต้นจังเลยเนี่ย นี่ก็อยากโชว์ นั่นก็อยากโชว์ นี่ค่ะ น้องใหม่นะคะ ที่ซื้อมาใหม่ค่ะ Olivia Rose เอ้ย ไม่ใช่ Olivia Rose เดวิดออสติน ขอโทษค่ะ นี่นะคะ นี่ กุหลาบโดนฝนก็สวยอยู่นะ นี่ ดอกใหญ่นะคะ สีสวยเลยค่ะ ถูกใจเลยเนี่ย นี่ชื่อนะคะ นี่ ชื่อนะคะ ซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ยังบานอยู่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้หอมนะคะ หอม หอม สีสวยบานทนค่ะ อยู่ได้หลายวัน แนะนำเลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อก็ อ้าว ก๊อปปี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สองต้นกำลังบานอยู่ตอนนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่หมดนะคะ แถวนี้ ลงใหม่หมดเลย 6-7 ต้นแถวนี้นะคะ ตอนนี้บาน2 นี่ค่ะ มาการ์เร็ตเพียบเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านละ แค่อยากจะโชว์ต้นนี้ละค่ะ ว่าน้องยังสบายดีแข็งแรงและสวยงามนะคะ Olivia Rose ฝากน้อง Olivia Rose ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ